ประทับใจที่สุดคือเขายกตัวอย่างเคสจริงได้อะค่ะ มันเป็นประสบการณ์ที่เราไม่สามารถหาได้ที่ไหนถ้าเราไม่ได้มาฟังอะค่ะ เพราะว่าถ้าจะให้เริ่มทำเองโดยที่ไม่ได้ศึกษามาก่อน ก็อาจจะต้องเสียเวลาในส่วนนั้นไปอะค่ะ
คิดว่าเอาไปปรับใช้ได้เยอะนะคะ คิดว่าน่าจะได้ทุกอย่างเลยค่ะ ตั้งแต่ต้นทางยันปลายทางยันแบบการเดินทาง transportation หรือว่าระบบขนส่งคือได้เยอะมากๆเลยค่ะ
คือเราคิดว่าเอาปัญหาเหล่านั้นนะคะมาปรับ adapt พยายามไม่ให้มันเกิดขึ้น แล้วก็นำความรู้ที่ได้ทั้งหมดในวันนี้ค่ะ ไปวางแผนกับทีมต่างๆ แล้วก็ความรู้อีกเยอะเลยที่คิดว่ายังไม่เคยรู้มาก่อนนะคะ คิดว่าน่าจะทำให้ธุรกิจมันดำเนินได้เร็วกว่าการที่เราแบบลงเองโดยที่ไม่ได้มาฟังวันนี้ค่ะ
ซึ่งสิ่งหนึ่งที่เราเรียนรู้ได้คือตอนแรกที่ผมทำเนี่ยผมทำกันมาแบบ SME แบบไม่ได้มีเงินทุนสูง เราจะทำยังไงล่ะ ถ้าเราอยากได้ ERP แต่เราไม่มีเงินทุน เพราะฉะนั้นเราต้องใช้ความเข้าใจของเรา adapt มัน แล้วผู้ใช้ของเราคือใคร ถ้าอย่างผู้ใช้ของผมเนี่ยเป็นพนักงานร้านอาหารของผมเอง จบป.4 จบป.6 ทำยังไงให้เขาใช้ได้ง่ายที่สุดในระบบที่มีในท้องตลาด แล้วมาเชื่อมโยงกันได้อย่างไร
สมัย 20 สาขาแรกนะครับ ผมใช้วิธีการคือ โอ้ได้ครับพี่ พี่ก่อสร้างเองเลยครับ สักพักก็ให้พี่ครับ ผมมี vendor แนะนำครับ เดี๋ยวผมดูแลการก่อสร้างให้ ตอนเนี้ยผมทำเป็น in-house ที่เป็น construction อยู่ในบริษัทเลย ยังไม่ได้มีทีมที่เป็นช่างนะครับ แต่ว่าผมมีทีม construction ที่ไว้สำหรับออกแบบได้ ตรวจแบบได้ แล้วก็ไปตรวจหน้างานได้ แล้วก็คุมงานก่อสร้างให้เสร็จได้ เงินเนี่ยครับ7ล้านเนี่ยผมผ่านบริษัทผมนะ ผมแนะนำว่าอย่างเรื่องก่อสร้างเป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญ ที่เราต้องให้ความสำคัญก็ถ้าเงินผ่านบริษัทได้ก็ดี ถ้าเราใช้ทีมที่สามารถตรงนี้ได้ 10 สาขาอย่างเงี้ยครับ เงินเข้าบริษัท revenue ทำ valuation ได้สบายเลย